ถึงเรื่องราวเรื่องแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับก็ไปฟังเรื่องราวดีๆนะครับเพราะวันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยได้นำเยาวชนนะครับคนรุ่นใหม่ล่องแพศึกษาเรียนรู้วิถีชาวประมงนะครับพื้นบ้านแล้วก็การอนุรักษ์ป่าชายเลนให้เป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
เยาวชนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมาจากโรงเรียน สิบสาม แห่งนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนโดยจะล่องแพนะครับไปตามคลองพุนพินอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่น้องๆได้กลับไปไม่ใช่แค่การมาท่องเที่ยวสนุกสนานเท่านั้นแต่ระหว่างสองข้างทางที่แพเลื่อนผ่านเด็กๆจะได้เห็นและเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านที่ยังคงทำประมงจับสัตว์น้ำกันตามลำคลองและปากอ่าวบ้านดอนมีทั้งการวางลอบจับปูวางอวนจับกุ้งจับปลานอกจากนี้นะครับยังสอนให้น้องๆเนี่ยได้เห็นสภาพของป่าชายเลนแหล่งเพาะขยายพันธุ์สัตว์ที่ถูกทำลายไปอย่างมากจากสาเหตุถูกบุกรุกจับจองพื้นที่ใช้ไว้สำหรับการเพาะเลี้ยงกุ้งและหอยแครงทำให้สัตว์น้ำชายฝั่งเนี่ยหดหายไปมากเลยทีเดียวครับน้องๆยังมีโอกาสช่วยกันปลูกต้นโกงกางคืนธรรมชาติบริเวณรอบสำนักสงฆ์บ้านท้องทรายนะครับตำบลบางโพอำเภอเมืองเกาะกลางคลองหลาย เกาะกลางคลองหลายสายนะครับไหลที่มาบรรจบกันก่อนไหลออกสู่ทะเลพร้อมปล่อยพันธุ์ลูกปลากระพงขาวนะครับลงคลองสร้างความสนุกสนานนะครับอย่างมีสาระให้กับเด็กๆอย่างมากซึ่งเด็กทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจและชอบที่ได้มาสัมผัสชีวิตแบบชาวบ้านจริงๆนะครับแล้วก็จะได้นำสิ่งดีๆที่ได้รับในครั้งนี้เนี่ยไปถ่ายทอดต่อนะครับแล้วก็อยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นบ่อยๆเลยทีเดียวครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่น้องๆเนี่ยได้ออกไปช่วยกันปลูกต้นโกงกางนะครับคืนธรรมชาตินะครับอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ถือเป็นการปลูกจิตสำนึกอีกอย่างหนึ่งของเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ